ตาที่สาม สร้างภาพโฮโลแกรม เป็นคลื่นสมองระดับแกมมา คลื่นสมองระดับแกมมานี้จะสั่นสะเทือนอยู่ในช่วงความถี่ประมาณ สี่สิบ รอบต่อวินาที และเป็นคลื่นสมองที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ชนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นคลื่นสมองที่ยากต่อการใช้เครื่องมือในการตรวจวัดค่ามันออกมาให้ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ คลื่นสมองระดับแกมมานี้เป็นคลื่นสมองที่มีความถี่สูงกว่าคลื่นสมองระดับเบต้า และมันก็ถูกเข้าใจว่ามันเป็นคลื่นความถี่แห่งการประสานกลมกลืนกัน เพราะการสังเกตการดูวัตถุใดๆ เช่น ดูขนาด ดูสี ดูเนื้อสัมผัส ดูหน้าที่ของมัน ของพวกคุณแต่ละคนนั้นจะถูกเก็บบันทึกเอาไว้ ถูกรับรู้ และถูกจัดการโดยใช้ส่วนต่างๆของสมองที่มีความแตกต่างกัน คลื่นสมองระดับแกมมานี้จะเกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ของสมองในการสร้างภาพโฮโลแกรมขึ้นมา โดยการประติดประต่อเอาข้อมูลต่างๆ ที่ถูกเก็บเอาไว้ในส่วนต่างๆของสมองเข้าด้วยกัน เพื่อรวมพวกมันเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นภาพรวมที่อยู่ในระดับสูงกว่าขึ้นไปอีก จิตวิญญาณของพวกคุณจะพึงพอใจกับคลื่นสมองระดับนี้เป็นอย่างมาก พอๆกับที่พึงพอใจคลื่นสมองใหม่อื่นๆ เพราะพวกมันจะทำหน้าที่ให้พวกคุณสามารถนำเอาประสบการณ์ภายในทั้งหมดของตัวเองมารวมเข้าด้วยกันได้ เพื่อทำให้พวกคุณสามารถจดจำพวกมันได้ และสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงทางโลกของพวกคุณด้วย ยิ่งไปกว่านั้นสภาวะจิตสำนึก ความตระหนักรู้ระดับนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการกล่าวมิติที่ห้าให้เข้ากับดาวเคราะห์โลกของไกอาที่อยู่ในมิติที่สามแห่งนี้อีกด้วย ความคิดเห็นของพี่ฝนนะคะ ก็จะคล้ายๆกับว่าการที่เราเห็นภาพในการคิดของเราแล้วก็เป็นการเห็นซ้ำๆ เราชอบที่จะนึกภาพไหนเห็นภาพไหนเราก็จะนึกภาพนั้นคิดซ้ำๆย้ำๆเข้าไปนะคะ